คาถามงกุฎพระพุทธเจ้ารู้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แต่จะช่วยอะไรเราได้บ้าง มีประวัติความเป็นมาอย่างไร วิธีสวดที่ถูกต้องทำอย่างไรจึงจะได้ผล พร้อมบทสวดท้ายคลิปทั้งหมดนี้แอดมินมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ร่มสารธรรมครับ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั้นเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นพระคาถาโบราณ ครอบจักรวาล พลังอานุภาพของพระคาถาช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัยหรือพยานอันตรายต่างๆ อุบัติเหตุ เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา จากร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งไม่ดีชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจังไร อาถรรพ์ต่างๆ รวมถึงแก้เคล็ดปีชง เบญจเพส และราหู ทั้งยังช่วยเสริมดวง ช่วยให้มีความเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทวดาทั้งหลาย ประวัติของพระคาถานี้มีใช้กันมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โดยมีบันทึกไว้ว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระองค์ต้องประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักในยุโรป ซึ่งหนทางนั้นไกลมาก แล้วก็ต้องเผชิญพยันอันตรายรอบด้าน ก่อนเดินทางนั้น พระองค์ได้เข้าพบหลวงปู่เอี่ยม แห่งวัดหนังราชวรวิหาร เพื่อขอคำปรึกษาและคำแนะนำ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็ได้ตรวจสอบโดยการเข้าสมาธิ หลังจากที่ท่านออกจากสมาธิแล้ว ท่านก็ได้กล่าวทูลถวายกับพระองค์ว่า การเดินทางในครั้งนี้ของพระองค์จะเจอกับพยันอันตรายถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเกิดจากคลื่นลมพายุในทะเล จากนั้นหลวงปู่เอี่ยมก็น้อมถวายพยัญและพระคาถากำกับ ถ้าถึงคราวเจอพายุและวังน้ำวน ก็ขอให้พระองค์ไปยืนที่หัวเรือ และโบกผ้ายัน พร้อมทั้งท่องพระคาถานี้ก็จะปลอดภัย ภัยครั้งที่สองนั้นเกิดจากสัตว์สี่เท้า โดยเมื่อพระองค์ไปถึงที่ยุโรปแล้ว พระองค์จะถูกทูตต่างประเทศนำม้าเทศตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แต่ม้าเทศตัวนี้มีนิสัยดุร้าย และก็เป็นม้าพยศ มาท้าให้พระองค์ทรงเพื่อทดสอบบารมี แต่พระองค์ไม่ต้องกังวล จากนั้นหลวงปู่เอี่ยมก็ได้ถวายพระคาถาเรือนเตี้ยหรือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า พร้อมทูลบอกพระองค์ว่าก่อนพระองค์จะประทับม้าตัวนี้ ขอให้พระองค์สวดพระคาถานี้เสกไปที่หญ้า และก็ให้ม้ากินก่อนที่จะประทับ ซึ่งก็จะทำให้ม้าตัวนี้เชื่องลง พระองค์จะสามารถบังคับม้าได้ดังตามพระราชหฤทัย ซึ่งพระองค์ก็ทำตามที่หลวงปู่เอี่ยมทูลถวาย หลังจากพระองค์เสกหญ้าด้วยพระคาถานี้แล้ว แล้วก็ให้ม้ากิน จากที่เป็นม้าพยศ กลับกลายเป็นม้าที่เชื่อง พระพุทธเจ้าหลวงสามารถบังคับม้าได้โดยง่าย ยังความตกใจและแปลกใจแก่ทูตและผู้คนที่นั่นเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ทำให้รัชกาลที่หกผู้ทรงสร้างพระบรมรูปทรงม้าถวายเสด็จพ่อของท่าน ได้ทรงแฝงนัยยะแห่งกฤษดาอภิหารนี้เพื่อเทิดทูนพระคุณท่านเอาไว้ จะสวดอย่างไรพระคาถาจึงจะได้ผลในการสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั้นมีพื้นฐานมาจากจิตเป็นสำคัญ หากจิตมีสมาธิสูงตั้งมั่นอยู่นาน พระคาถาก็ยิ่งทรงความศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นก่อนจะภาวนาพระคาถานี้ให้หลับตาตั้งจิตให้มั่นเป็นสมาธิ จับลมหายใจเข้าและออก จะภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ ในการสวดพระคาถานี้นะครับ มีหลักการสำคัญที่จะสวดแล้วได้ผลนะครับ พระคาถานี้ต้องใช้วิธีการในการกำหนดพุทธนิมิตครับ พุทธนิมิตก็คือการระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยใช้รูปพระพุทธรูปที่เราชอบ เช่น พระพุทธชินราช รูปหลวงพ่อโต หรือหลวงพ่อโสธรเป็นต้น การว่าพระคาถานี้จะว่าทั้งหมดเก้าจบ แต่ละจบให้กำหนดดังนี้ เมื่อสวดจบที่หนึ่งแล้วก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่เบื้องหน้าบนศีรษะของเรา และทรงพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่สองก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่เบื้องขวาบนศีรษะของเรา จบที่สามก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่ด้านหลังบนศีรษะของเรา จบที่สี่ก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่ด้านซ้ายบนศีรษะของเรา จบที่ห้าก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือบนศีรษะของเรา จบที่หกก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้บนศีรษะของเรา จบที่เจ็ดก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้บนศีรษะของเรา จบที่แปดก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือบนศีรษะของเรา คาถาจบที่เก้านั้นก็ให้กำหนดภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่เสด็จประทับกึ่งกลางศีรษะเป็นยอดมงกุฎเปล่งประกายพฤกษ์ทุกๆพระองค์เป็นมงกุฎเพชรพระพุทธเจ้าทั้งเก้าพระองค์บนเศียรเกล้าของเรา พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเก้าจบ หลับตา ตั้งจิตให้มั่นเป็นสมาธิ ขอกราบอาราธนาบารมี พระพุทธเจ้า เสด็จประทับเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า เพื่อปกปักรักษา คุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัว ให้ผ่านพ้นอุปสรรค บอกเรื่องที่ต้องการ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยเทอญ สาธุ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ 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 ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุ